พระองค์นี้ก็วัดใครเกิดก้อนกันวะเนี่ยเฮ้ย
พี่ นิมนต์เจ้าค่ะ หลวงตา หลวงพี่
แม่เป็นไง ว่านเยิ้มหยดย้อยเลยเมียฉัน ไม่เหมือนเวลาคุยกับผัวเลยขอในความความความเดี๋ยวเถอะมึงวันนี้ไม่ต้องแก้
คุณพี่
อะไร
พูดจาอะไรเนี่ยปากไหนปากไหนพูดอะไรฮะแต่เช้าเลยนะบอกแล้วใช่ไหมว่าเช้านี้จะทำบุญกับพระเนี่ยฮะวันดีๆอารมณ์ดีๆทำไมต้องชวนทะเลาะด้วยฮะพูดจามาดีๆหน่อยกับพระกับเจ้าเนี่ยดูสิมายืนหัวโดรอเต็มไปหมดเนี่ยเกรงใจเขาบ้าง
เออ
เอออย่าพูดอย่างนี้นะ เรียกเลยนะ พี่มนต์เจ้าค่ะ พี่มนต์เจ้าค่ะ วันนี้ตาหวานเชียว ไม่แดกอีสัน
นี่ แสดงว่าต้องดูดกัญชามาแน่วันนี้
ตาหวาน
มีอมยิ้มด้วย
พี่มนต์เจ้าค่ะ ท่านเจ้าค่ะช่วยภาวนาให้เจอคนรักหนูจริงสักที เธอได้ผู้บ่าวดีดีหนูสิรำแก้บนถวาย
รำรำรำมาเทมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไปมาชนะสามเถิดคนอื่นที่ไหนเมื่อไรมาทำถูกใจทำยังไงทำผู้ดี
หายจะถีบคู่เลย อีนี่ก็ร้องไม่รู้เรื่องเพลงเฮียของมึง
ท่านท่าน
อย่าโกรธสิสำรวมหน่อยเราเป็นพระหวาน
เพลงเขากำลังดังท่าน
เพลงแก้บน
กูว่าพระองค์นี้กับเมียกูเคยได้กันแน่ๆเลยอะ ไม่งั้นเล่นไม่ลงกันหรอก เออเป็นไง โอ้โหโว้ย กับข้าวดีๆทั้งนั้นเลยโว้ยทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่แม่เดี๋ยวถ้าขึ้นบ้านไปไม่มีอะไรให้กูกินกูจะแทงให้มิดดำเลย
อ่ะคุณพี่ นี่บอกแล้วใช่ไหมกับพระกับเจ้าพูดจาให้มันดีๆหน่อยเช้านี้อารมณ์ดีๆดูสิพูดจะพูดมันดีๆหน่อยจ้ะมาทำบุญทำทานกับพระที่ถูทะเลาะอะไรก็ไม่รู้พูดอะไรอย่างนี้เลย
ทนไม่ไหวแล้ว นี่พระมันดุอย่างนั้นเลยเนี่ยโอ้โหมันจะไม่แทงตาไม่ได้เอาพวกพวก
เถียงกันอยู่นั่นทะเลาะกันอยู่ได้ นี่ถ้าเป็นพระวัดอื่นแล้วก็กลับวัดกันหมดแล้ว เออ ดีนะเป็นพระวัดนี้อ่ะเขารอได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพระจะมรณะ
เดี๋ยว ไม่ต้องช่วยปล่อยแม่ให้ตายไปเลย
หลวงตา
ให้โง่จริงๆ
คุณพ่อพิการมาตั้งนานจะมาตายงานนี้ทำไม
ปล่อยแม่ไม่ต้องไปช่วยปล่อยเลยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดับไฟแล้วหลวงพี่
หลวงตาท่านเป็นอะไรอ่ะ
หลวงพี่เข็นไปเหยียบไม้กระดก
ไม้ดีดเลยดิ
คุณพ่อใส่ไปด้วยค่ะเอาซะดีๆไม่กล้าใส่เลย
วัดนี้บวชมานานยังวะฮะเอ้ย
เดี๋ยวรีบไปส่งเดี๋ยวรีบไปส่ง
เออทำไม่ดีทำไม่ดี
หลวงพี่เขาโดนไม้กระดกเหรอ
เฮ้ยมึงมึงอย่ากระโดกเยอะเดี๋ยวสิ้นพระออกเว้ย มึงไม่ปลดเบรกมือเลยอีเวน มึงล็อกเบรกมือ
เดี๋ยวอาตมาปลดเบรกให้
เฮ้ย
หลวงตาเหมือนสนุกเนาะ
เป็นไงบ้างครับหลวงตา
เออ มึงก็เสือกไปโง่กับเขาด้วยอีเวน
กูไม่เคยขึ้นนี่
อะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายเวลาลามในหน้าที่มนต์มาเลย วุ่นวายทั้งคนทั้งพระอารมณ์เสีย
คุณแม่
เช้านี้นะข้าวหม้อนี้ คนไม่ต้องกินพระไม่ต้องแดกเทหมายัดหาไป อารมณ์เสีย
คุณแม่คุณแม่รอดีด้วยคุณแม่คุณพ่อ นี่มาไล่คุณแม่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่รับไม่ได้นี่จะออกจากบ้านหางานทำสาวหมู่เซอร์และอำเภออมก๋อยมาเจอสาวดอก็เข้ามาแทงโกะเซอร์หมู่เซอร์และอำเภออมก๋อยมาเจอสาวดอแล้วมันก็แทงโกะเกาะมากระโดดมากระโดดมากระโดดคนละกระโดด
เจ๊ อีเวนกระโดดที่เพชรกระเด้ง แม่แต่ละคนละคนกูละปวดหัวใจเหลือเกิน พวกมึงก็เหมือนกันนี่แหละ แม่ออกห้ากินกันแต่เช้าเลยนะพวกมึงอะทั้งไอ้เขียวไอ้แดงเลยเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะถ้าพรุ่งนี้กูเห็นมึงมายืนหน้าสลอนอยู่หน้าบ้านกูอีก กูจะนั่งกระเตะยิงหัวพวกมึง เฮ้ย ทะเลาะกับหมาคนละ
ท่านก็อย่าไปมองสิ
หลวง หลวงพี่
วันนี้เขามาหวาน
หลวงพี่ช่วยผินหลังให้ผมหน่อยได้ไหม ผินหลังไว้ครับ หลวงตาขอรับ
ไม่ไม่ครับ เฮ้ยหลวงตานู่นนู่น
หลวงตาพอดี
รับรับนิมนต์ก่อน
มี โยมมาใส่บาตร
อืม ไปรับนิมนต์ก่อน
เชิญหลวงพี่นรสิงห์
ได้เย็นไปไหมล่ะ
จะให้หลวงพี่นรสิงห์นำทางไปครับ
หลวงตาค่อยๆเดินนะ
ค่อยๆเดินครับหลวงตา
หลวงตา หลวงตาบาดตกแล้ว
ตะปูโย ตะปู
หลวงตาเหนียวไม่เข้าใช่ไหมครับ
ฮะ
ไม่เข้าใช่ไหม
เข้า โอ้ยปกติ ปกติไอ้ ตะปูคณะศรรามมันไม่จำใครนะ
เออ
ตาเดินไปเหยียบมันเองหรอก
เอ้า หลวงตาเดินไม่ไหวไม่ใช่เหรอ
ไอ้เจ้า ดีนะรับทัน ไอ้ เครื่องหน้านี่เป็นตัวปู
ไปรับรับก่อนท่านไป
เอออาตมาเป็นพระโยมเป็นฆราวาสขอบคุณครับ
อ๋อ
คารวะต้องไหว้โยมไอ้ไหว้พระ
บาทกู โอ้โห
อ่ะขนมด้วยหลวงพี่ขนมด้วย
บาท
เออโหแถวเลย
ทิ้งตาตาเลย
ครับ ขนมด้วยครับ อ่าหลวงตายังรับบาตรไม่จบครับ
เอา พระเด่น
ครับ
พระเด่นมามานี่มา
อ๋อ เอา
เจริญพร
ขอบคุณครับ
ขอให้อาตมามีความสุข
ขอบคุณครับ
ทำไมไม่ให้โยมมีความสุข
อาตมามีความสุขแล้วเดี๋ยวอาตมาแบ่งให้โยมเอง
อ่า
เอ้า แล้วพระเด่นมาให้พร
อ๋อ เออครับ
โยมโยม
อ่ะโยม
เดี๋ยวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอายุวันโนสุขัง โอ้โหเกือบเกือบช้าเกือบช้า
เออ ก็ ไม่มีใครเข็นแกนะแต่แกล้มได้
ไม้มาเลยที่
อ๋อขอขอขอครับ
อ่าเดี๋ยว ที่เราซ้อมกันมานะ
หลวงตานำเลย
อายุ
โย
วันโน
หน่วย
สุข
สุขวย
ภา
พารวย
ครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรวย
ชื่ออะไรฮะ
พระเหลา
เอ้าหลวงตาเดินไหวด้วยเหรอ หลวงตาเดินไหวด้วยเหรอ
พี่ช่วยก่อนนะพี่ ลองคุยหลวงตาที่เป็นไงบ้าง
เออแล้วไม่ได้อะไรฉันเลยไปคุยในทุกท่านอ่ะ
มา ลองคุย
อืม
หลวงตาครับเช้านี้ไม่ได้อะไรฉันเลยจะทำยังไงดีครับ
แต่วันนี้เราคงไม่ได้อะไรไปบ้านแล้ว วันนี้เราคงไม่ได้
อะไร
อะไรไปวัดเรา
อ๋อวันนี้ไม่ได้อะไรกลับไปวัดแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยว
อะไรฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องขยันพูด
เดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนแม่จมูกครึ่งนึง โอ้
หลวงตา
เอ้า
หลวงตาไปเลย
แฟน เจ้าเสือราม
เอ้า โยมแม่
โยมแม่อยา
โอ้
สีกาโดนตัว